ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ
จะต้องไม่เป็นไรแน่นอน ลูกไม่ได้ตัวคนเดียวนะ
โคโคโร
โคโคโร
โคโคโรจัง
ทุกคน ทุกคน พวกเราเจอกันได้นะ และมาช่วยเหลือกัน เพราะฉะนั้นต้องมีชีวิตต่อไปนะ
หมาป่าโดดเดี่ยวปราสาทเดียวดายในกระจก
ขอบคุณนะ ลาก่อน
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mheenumtarn Studio นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเรื่องหมาป่าโดดเดี่ยวปราสาทเดียวดายในกระจกนะฮะผม ชื่อกู เรียกชื่อไม่เคยถูกเลยมันถูกไหมถูกเนาะเป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเด็กมัธยมต้นชื่อว่าโคโคโระคือโคโคโระเนี่ยจะเป็นเด็กที่ไม่ไปโรงเรียนนะครับเนื่องจากโดนเพื่อนบูลลี่โดนเพื่อนแกล้งนะครับก็เลย ตัดสินใจที่จะไม่ไปโรงเรียนนะครับแล้วก็อยู่แต่บ้านเนี่ยแหละแล้วก็ไม่กล้าพูดคุยอะไรกับแม่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้ววันหนึ่งเนี่ย ในห้องของโคโคโระเนี่ยก็ มีแสงเปล่งประกายออกมาจากกระจกในห้องของตัวเองโคโคโระเนี่ยครับก็เลยเข้าไปในกระจกนะครับผมซึ่งกระจกเนี่ย มันจะเป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยก็คือในนั้นเนี่ย จะถูกล้อมรอบไปด้วยทะเลนะครับผมแล้วก็ที่ที่โคโคโระ อยู่เนี่ยก็จะเป็นปราสาทที่อยู่กลางทะเลนะครับแล้วก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิงนะครับผมใส่หน้ากากหมาป่าแล้วก็ให้โคโคโระแล้วก็เด็กคนอื่นๆเนี่ยเรียกตัวเองว่าท่านหมาป่าอะไรอย่างเงี้ย ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือนอกจากตัวละครโคโคโระที่เข้ามาในกระจกเนี่ยก็จะมีตัวละครเด็กม.ต้นนะครับที่อายุแบบเฉลี่ยใกล้ๆกันเนี่ยครับอยู่ม.1 ม.2 ม.3 เนี่ย เข้ามาอีก6คนรวมโคโคโระด้วยกลายเป็น7คนซึ่งเด็กทั้ง7คนเนี่ยครับต้องทำภารกิจ1อย่างก็คือ การหากุญแจนะครับผมซึ่งซ่อนอยู่ภายในปราสาทซึ่งถ้าใครหาเจอเนี่ยก็จะสามารถขอพรได้1อย่างนะครับให้เป็นจริงได้โดยมีเงื่อนไขว่าต้องใช้เวลาในการหานะครับทั้งหมด1ปีซึ่งในระหว่าง1ปีเนี่ยก็คือสามารถไปกับโลกในกระจกได้นะ สามารถไปกลับโลกในกระจกได้ตั้งแต่เดือนมิถุนาจนถึงเดือนมีนานะครับ30มีนาก็คือ ตรงกับ1ปีการศึกษานะครับเทอม1เทอม2แต่ว่าถ้าสมมุติว่าหาไม่เจอเนี่ยก็จะไม่มีผลอะไรนะครับถ้าหาไม่เจอเนี่ยก็ไม่ถือว่าได้รับพรแล้วก็ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับที่เคยใช้ชีวิตเคยเข้ามาในกระจกเนี่ยก็จะลืมเรื่องราวที่อยู่ในกระจกแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในกระจกไปนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือเวลากลับห้ามอยู่เกิน 5 โมงเย็นเวลาญี่ปุ่นเพราะถ้าอยู่เกินเนี่ยครับก็จะทำให้มีหมาป่าออกมาแล้วก็โดนหมาป่ากินนะฮะโอเคความรู้สึกหลังดู ผมอยากจะบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้ผมดูถูกมันค่อนข้างมาก <laughs> ก่อนไปดูเลยผม รู้สึกว่าการ์ตูนมันภาพมันดูเฉยๆครับภาพมันดูนิ่งๆอ่ะผมรู้สึกว่าตัวการ์ตูนมันไม่ได้หวือหวาครับ ลายเส้นตัวการ์ตูนฉากเฉิกอะไรผมว่ามันไม่ได้หวือหวามันได้คือ ได้เรื่องของการขยับแอนิเมชันอะไรอย่างงี้มากกว่า ผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้สนใจหรือใส่ใจเท่าไหร่แต่ก็ผลสุดท้ายก็ตัดสินใจไปดูแล้วก็มันก็ดีมากเลยอย่างที่แบบไม่น่าเชื่อ ตอนแรก กะว่ามันก็คงจะแบบอนิเมะแบบแฟนตาซีดาดๆทั่วไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ความดาดๆทั่วไปอย่างเงี้ยมันเป็นแค่พื้นครับใจความสำคัญของเรื่องนี้มันอยู่ที่ประเด็นที่เรื่องสะท้อนออกมานั่นเองเดี๋ยวเราจะมาพูดกันตอนท้ายเรื่องแล้วกันต่อไปเนี่ยเรื่องงานสร้างนะครับงานสร้างอ่ะผม บอกไว้ก่อนว่าบริษัทที่สร้างเนี่ยก็คือ A1 Picture นะครับผมA1 เนี่ยรู้สึกว่าจะทำเรื่อง Sword Art Online ถ้าจำไม่ผิดถ้าที่ผมดูล่าสุดในโรงเนี่ยคือ Sword Art Online Ordinal Scale ตอนปี 2017 เนี่ยผมไปดูกับเพื่อนมั้งตอนม.5 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะไปดูกับเพื่อนมาแล้วแบบลายเส้นมันก็คล้ายๆคล้ายๆนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ตัวการ์ตูนอะไรผมว่ามันดูจืดมันดู soft ลงมาค่อนข้างมากอาจจะเป็นเพราะว่ามันแฟนตาซีแค่การเข้าไปในกระจกน่าจะประมาณนั้นน่าจะแฟนตาซีแค่การเข้าไปในกระจกเฉยๆแต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็อิงตามโลกความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้กำกับฉากและภาพออกมาเฉยๆผมไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบหรืออะไรนะแต่ว่าผมมองว่ามันเฉยๆมาก ฉากเนี่ยผมอาจจะชอบอย่างหนึ่งคือเรื่องของตัวปราสาทนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ให้เห็นปราสาทเยอะมากแบบทุกซอกทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมชอบไอเดียการเอาปราสาท ที่แบบ มีหอคอยสูงๆอะไรเงี้ยไปอยู่ตั้งอยู่กลางทะเลผมมองว่ามันก็ดูสร้างสรรค์ดีดูสวยดีนะ แต่ที่เหลือผมก็เฉยๆอะครับผมก็ไม่ได้มีอะไร ที่แบบหวือหวามาก เพลงประกอบผมอยากจะบอกว่าซาวด์แทร็กเรื่องนี้มันไม่ได้ติดหูครับแต่ว่ามันฟังไปเรื่อยๆแล้วมันเพลิน <laughs> คือ มันเป็นซาวด์แทร็กที่คุณสามารถฟังตอนเวลาทำงานทำการบ้านเปิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเปิดไปเรื่อยๆเลยแล้วก็ฟังตอนทำงานไปได้นะครับactive thinking อะไรเวลาเราแบบมีไอเดียอยากที่จะแบบใช้ทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างดีเลยแล้วก็เพลงตอนจบของเรื่องเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าใครร้องผมรู้สึกว่าเพลงมันเพราะอยู่แต่ผมไม่รู้ชื่อเพลงหรือไม่รู้ชื่อคนร้องนะครับอันนี้ผมไม่รู้แต่โดยรวมของเพลงประกอบเนี่ยทั้งซาวด์แทร็ก และว่าเพลงประกอบเพลงที่ร้องเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับโอเค มาถึง ที่ผมอยากจะพูดมากๆเลยคือประเด็นของเรื่องนะครับ คือตอนแรกนึกว่าจะเป็นแนวแฟนตาซีเข้าไปในโลกกระจกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ทำภารกิจทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันสอดแทรกการสะท้อนสังคมของคนญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสะท้อนสังคมที่คนไทยน่าจะอินด้วยได้ เพราะว่ามันสะท้อนเรื่องการบูลลี่ในโรงเรียนครับ เด็กทั้ง7คนที่เข้ามาอยู่ในโลกกระจกเนี่ยเป็นเด็กที่ถูกบูลลี่มาก่อน มีปัญหามาก่อน ไม่ได้เกิดจากปัญหาของ โดยตัวเองนะ แต่เป็นปัญหาจากเพื่อนผู้ปกครอง และสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะครับคุณพอนึกออกไหมอย่างโคโคโระเนี่ยตัวละครนางเอกเนี่ยโดนเพื่อนบูลลี่โดนเพื่อนแบนออกจากกลุ่มออกจากห้องอะครับโดน บุกรุกพื้นที่ด้วย แบบแม่งจะบุกเข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยสำหรับผมนะผมมองเรื่องของโคโคโระเนี่ยเป็นในแง่นั้น แล้วก็มีเรื่องปัญหาครอบครัวเรื่องปัญหาครอบครัวเนี่ยผมขอ พูดได้ไม่เยอะมากเดี๋ยวมัน spoil นะครับผมเอาเป็นว่ามันจะมีตัวละครตัวหนึ่งอ่ะชื่อว่าอากิครับ ตัวละครอากิเนี่ย มีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว ซึ่งไม่ใช่มาจากแม่ตัวเองนะแต่มาจากพ่อที่เป็นพ่อเลี้ยงนะครับผมผมพูดแค่นี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็มี เรื่องเกี่ยวกับความฝันและก็อนาคตของเด็กด้วยสะท้อนมาในเรื่องนี้คือเด็กทั้ง7คนเนี่ยไม่มีความฝันเลยเลยครับไม่มีเรื่องที่ตัวเองอยากจะทำไม่มีเรื่องที่ตัวเองอยากจะให้มันเป็นจริงอะครับคือด้วยความที่ว่าชีวิตสิ่งรอบข้างแล้วก็บริบททางสังคมที่เกิดขึ้นมาเนี่ยทำให้เด็กเหล่านี้ไม่กล้าคิดไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มันเป็นของตัวเองไม่กล้าที่จะมีความฝันที่ดีพอสำหรับตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องเนี้ยในระหว่างการหากุญแจใช่ไหมการหากุญแจในปราสาทเนี่ยมันก็ทำให้เด็กทั้ง7คนเนี่ยเริ่มรู้สึกถึงเป้าหมายของตัวเอง เพราะตอนแรกเริ่มมาความฝันสิ่งที่อยากจะขอพรเนี่ยมันแต่ละคนมันไม่มีเลยครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนแล้วก็พอเริ่มมาอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยมันเริ่มเหมือนเกิดสังคมในโลกกระจกเนี่ยก็ทำให้ทุกๆคนเนี่ยเริ่มมีความฝันเริ่มมองถึงอนาคตของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมมองว่าเรื่องนี้ค่อนข้างถ่ายทอดออกมาได้ดีเลย แล้วก็สะท้อนออกมาได้ดีมากๆนะครับในเรื่องของบูลลี่แล้วก็เรื่องปัญหาทางครอบครัวเรื่องของการกลั่นแกล้งกันในโรงเรียนเนี่ยหรือว่าเรื่องการบูลลี่กันเนี่ยในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยแม่งมีมาทุกยุคทุกสมัยครับไม่ว่าคุณจะไปเกิดอยู่ที่ไหนอยู่ประเทศไหนสังคมแบบไหนบริบทแบบใดคุณก็ต้องเจอคนประเภทนี้ครับประเภทที่แม่งชอบแซะคนอื่นชอบเบียดเบียนคนอื่นด้วยการใช้วาจาและคำพูดหรือแม้กระทั่งการกระทำนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆในสังคมโลกยุคปัจจุบันใช่ไหม ซึ่งเขากำลังรณรงค์กันอยู่ด้วย แต่ว่าในการ์ตูนเรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่าปัญหาเนี้ยมันมีมาตั้งนานแล้ว มีมาทุกยุคทุกสมัย แต่มันไม่เคยได้ถูกแก้ไขอย่างหมดจดเลย แต่ว่าพยายามแบบป้องกันหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าผลสุดท้ายอ่ะเราก็แก้อะไรไม่ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัวครับ ครอบครัวที่ดีเนี่ยต้องดูแลเอาใจใส่บุตรหลานของท่านให้มากๆ มีอะไรก็พยายามพูดคุยกับเขาให้มากๆ การแก้ปัญหาตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าจะดีที่สุดและที่ผมรับรู้ได้นะหลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้ การที่ได้คุยกับครอบครัวเนี่ยแหละ เปิดใจคุยกันเหมือนกับที่ตัวละครโคโคโร่เนี่ยเปิดใจคุยกับแม่ จากที่แม่เนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสนใจลูกเนี่ยก็กลับมาพูดคุยกันแล้วก็คุยเพื่อแลกเปลี่ยนแก้ปัญหาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมมองว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากๆเลย โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะคั่นไว้ก่อนระหว่างรอเรื่อง รีวิวเรื่องธี่หยดนะครับผมโอเค ถ้าใครอยากจะดูรีวิวเรื่องต่อไปนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม